ถึงแล้วนะคะที่แรกที่ใหญ่สุดที่ควรดู มา
ให้เห็นเลยนะครับว่าความยิ่งใหญ่นะฮะของจินซีฮ่องเต้นะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะมากกว่า 2,500 ปีนะครับผมโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
เราถึงแล้วนะคะที่ Imperial ชิงหวง Museum Site ปี 1974 มีชาวบ้านเขาไปขุดแล้วเจออันนี้ก็เลยเขาแจ้งรัฐบาลเขาก็เลยทำให้จนทั้งมีเดี๋ยวนี้
<laughs>
แล้วอ่ะคุณที่เขาปั้นออกมาไม่ใช่มีคุณจริงอยู่ข้างในนะคะมันพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่นะ
อืม
แค่ปั้นดินอย่างเดียว 8,000 กว่าหุ่นแล้วทุกหุ่นหน้าตา
อ่า แตกต่างกัน
ยิ้มเย้มนี่นู่นมันแตกต่างกันไม่มีที่ 33แล้วไม่ใช่แค่มีคนนะมี
ใช่
horse
มีม้า
แล้วก็มีผู้หญิงมีนี่มีนู่นเพราะว่า
ยุทโธปกรณ์
ชิงฉีฮ่องเต้เขาตั้งแล้วว่า ถ้าเขาตายแล้วอาจจะอยู่อีกหนึ่งโลกที่เขาจะไปก็เลยเขาจะเอากลุ่มเขาไปพร้อมๆกัน
อืม โอเค
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาจะฆ่าเด็กๆอ่ะ 4,000 คนไปทับศพเขาไปอยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม
แต่ว่าคุณเลขาเขาแจ้งว่าเอ้ยอย่าดีกว่าถ้าอยู่ค่ายอย่างนี้คุณจะเก็บอยู่มากขึ้นนะ
อืม
แล้วจะไม่พอใจก็เลยเขาเป็น
ใช่
ฮ่องเต้ที่ เรียกว่าโหดร้าย
ใช่
ทั้ง love ทั้งเกลียดอ่ะ
นี่แหละเขานี่แหละ
ก็มันอยู่อ่ะทั้ง love อ่ะทั้งเกลียดอ่ะอย่างนี้แหละเดี๋ยวลองชาพาอยู่ไปดูกันเลยค่ะ
<chuckles> โอเค โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
เวลาถึงหน้าประตูนะแนะนำถ่ายรูปเลยก่อนเข้าเพราะเดี๋ยวเราจะไม่มาจุดนี้แล้ว
ครับ
ก็เลยขายที่มาที่เนี่ย ถ่ายก่อน อย่าไปรีบถ่ายเสร็จแล้วค่อยเข้าไปเพราะว่าที่นี่เข้าทางออกตรงนู้นค่ะ สามารถใช้ขาเดินประมาณ10 นาทีก็ได้หรือว่านั่งรถ3 นาที แล้วต่อคุณ5 หยวนนะคะเราเลือกนั่งรถค่ะ มี3หลุมนะคะหลุมใหญ่ที่สุดคือหลุมแรก2กับ 3จะไม่ใหญ่เท่า1เดี๋ยวนี้เราไปดู1ก่อน
อืม
ที่เจอ1974เดือนที่3
โอเคได้
ชาวบ้านหนึ่งคนชื่อว่า那个挖到的人那个叫什么名字呢？
那个叫杨高建。
杨高建เป็นคนที่ขุดเจอนะคะ ถึงแล้วนะคะที่แรกที่ใหญ่สุดของเจอเยอะที่สุดที่ควรดู มา
โอเค
ที่อยู่มาซีอาเพื่ออันนี้ที่อยู่จากเห็นแล้วนะคะ
อื้อหือ โอ้โหดูคนดิฮะ
ที่ warrior มือเขาเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีของแล้วเพราะเมื่อก่อนอ่ะเขาจะวางประดับที่ไปต่อสู้กันอ่ะของจริงที่เขาถือไว้แต่ว่ามันโดนขโมยไปแล้ว
อ่าดาบ ดาบค่ะ อ๋อเหรอ
ก็เลยอยู่เห็นว่ามือต้องคนจะกำไว้เป็นอย่างนี้เพราะเมื่อก่อนเวลาเขาทำอ่ะเขาจะถือไว้ warrior ที่เขาสร้างจะสูงกว่าคนปกตินะคะ ที่เตี้ยสุด175สูงสุดถ้าจำไม่ผิดเขาบอก197เขาจะไม่สูงขนาดนี้หรอกแต่ว่าเพื่ออลังการของฮ่องเต้คนนี้
ครับเมีย
เขาจะทำทุกอย่างมาอลังการหน่อยก็เลยเขาสร้างเขาสูงกว่าผิดปกติเขาใช้ประมาณ50 ปีมาซ่อมแล้วนะคะแต่ว่ายังซ่อมไม่เสร็จ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้ลำเล่าว่าปั้นดินที่เขาปั้นออกมาเป็นหน้าตาคนจริงคนนั้นนะคะอย่างเช่นไอเป็น one of the warrior ที่ไปต่อสู้กัน
ครับเมีย
เขาก็ทำเหมือนหน้าไออยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นหน้าคนจริง
ครับ ครับ
during the war all time
อื มขอบคุณครับเมียจ๋า
ไปเราเดินไปตรงนู้นดูเลยละค่ะจะได้ความฝันดีมันสำเร็จ
ข้อมูลของยูนี่เป๊ะจริง
อันนี้ทัวร์ไกด์บอกไอนะ
ๆจ้ะ
ไอไม่ใช่มันมีความรู้เยอะขนาดนี้หรอกแต่ว่าอาจจะไม่เป๊ะมากก็หวังว่าถ้ามีอะไรที่เราผิดนะขอให้อภัยก่อน
โอเคโอเค <laughs> โอเคโอเค
เพราะว่าไอไม่ใช่มาจบด้านนี้ที่มาเป็น tour guide นะไอไม่มีป้ายที่มาสอบนะคะ
โอเค โอเคโอเคได้
ถ้าอยากรู้ข้อมูลจริงๆต้องคุณก็ต้องไปอ่านแล้วก็ไปดู documentary จริงๆไปกันเลยค่ะเราไปเข้าไปตรงนู้นดู
อ่ะ อ่ะโอเคจ้า ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆห้ามไปขโมยนะคะ เพราะว่าจะโดนจับเข้าคุกเพราะมันมีสิทธิ์ ตามเพื่อนๆเข้าบ้านของเพื่อนได้นะคะ
然后对男人有一种刑罚，就是弃须，所以那是极大的侮辱，也是最
อะไร
เมื่อกี้บอกว่าทุกคนหน้าตาดูไม่เหมือนกันแต่ว่ามีหลายอย่างที่ทุกคนเหมือนกันหมดเลยนะคะก็คือทุกคนเป็นผู้ชายเท่านั้น เพราะว่าเมื่อก่อนผู้หญิงเป็นทหารไม่ได้แล้วทุกคนแค่มี single eyelid ตาชั้นเดียวเพราะเปิด อันนี้เรียกว่าอะไรตรงกลาง
แสกกลางค่ะ
แสกกลางค่ะเหมือนที่เดี๋ยวนี้ไอแสกอยู่ค่ะเพราะว่ายุคนั้นนะก็คือมันหล่อสุดแล้วค่ะแล้วก็ทุกคนต้องมี beard มีขาวค่ะจะได้ดูความแมนค่ะ เขามีทรงผมไม่เหมือนกันเพราะมาจาก province ที่ไม่เหมือนกัน คุณเริ่มอยู่แล้วเรารีบไปที่อื่นก่อน
เหมือนกับคนมายืนเข้าแถวกันเลยนะครับ
หุ่นนี้อยู่ที่ถุงที่สองที่เขาเจอและ the only character ที่ complete สุดๆ แล้วบังเอิญตัวนี้ ท่านี้ เหมือนแผนที่ที่ซันซี
后和梅花鹿的鹿角，这里是古代的军墓，今天的指挥部。
เพราะว่าตอนเราไปหนึ่ง ที่ ที่สาม
哇塞，那么多。
<laughs> 我都说的很简单了，你就给他说，这里是面积最小、级别最高，古代的指挥部，古代的军墓，今天的指挥部，由这里来统领1号、2号坑。
แล้วตุ่มหลุมที่สามนี้ เขาคือ เวลาเขาจะไปต่อสู้ใช่ไหม ก็เป็นคนที่มันนั่งแล้วก็คุยอ่ะ ต้องต่อสู้ยังไง นี่
วางแผนกลยุทธ์
วางแผนใช่ วางแผนอ่ะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ วางแผนเสร็จแล้วเขาก็บอกทำกันอย่างนี้
อืม
แล้วหลุมที่หนึ่งอ่ะจะไปทำกัน จะไปต่อสู้
โอเค
จริงๆค่ะพูดยาวกว่านี้เลยนะไอ้จำไม่ค่อยได้
โอเค
แต่ไม่เป็นไรเข้าไปแล้วเราดูแล้วเราอาจจะเข้าใจมากขึ้น
โอเคโอเค
หลุมที่สามก็ประมาณว่าคือห้องประชุมเดี๋ยวนี้ ให้ไปดู
ครับ
warrior เขา ท่ายืนของเขามัน looking at each other เพราะอะไรคะ
อืม
เพราะเวลาเขา looking at each other เขามองหลังเขาได้ จะได้รู้ว่ามีคนมาแอบฟังหรือเปล่า มีคนมาจะมาเข้ามาต่อสู้กันหรือเปล่า ก็เลยทำไมเขายืนกันมอง each other แล้วเมื่อก่อนเขาใช้หมา horse
ม้า
แล้วก็มีข้างหลังเรียกว่าอะไร carriage
แคร่รถ
แค่รถแค่รถแต่ว่าแค่รถเขาใช้ไม้ที่ดีที่สุดถามว่าดีแค่ไหน เพราะมันร้อยร้อยปีแล้ว ก็เลยเขาพังแล้วก็เลยไม่ได้เห็นแล้ว แต่ว่ายังเห็นหมาได้ แล้วปกติ
สงสารคนดูมากตอนนี้ ม้า
มา
ไม่ใช่หมา
horse horse
อ่าโอเค
แล้วพื้นที่เขายืนไว้อะไม่ใช่พื้นที่เขาทำใหม่นะคะ คือพื้นที่ย้อนกลับไปเวลานั้นที่เขาทำ
อือฮึ
คิดดูสิแข็งแรงแค่ไหน
อือฮึ
เพราะว่าเขาใช้ ทุก material ที่ดีที่สุด
ในยุคนั้น
ใช่ ทุกชิ้นเสื้อผ้านี่นู่นรองเท้ารายละเอียดมาก ๆ เลยทุกชิ้น
นี่นะครับก็เป็นหลุมที่2นะฮะให้เห็นเลยนะครับว่าความยิ่งใหญ่นะฮะของจินซีฮ่องเต้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดนี้นะฮะมากกว่า 2,500 ปีนะครับผมโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ